คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆ ต้อมมีแนวทางหวยฮานอยนะคะ เลขชุดสามตัวค่ะเพื่อนๆมาฝากนะคะก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะ เลขชุดสามตัวนะคะเพื่อนๆเข้ายากมากเลยนะคะต้อมจะลองดูวันนี้อีกวันหนึ่งนะคะถ้าวันนี้ไม่เข้านะคะเพื่อนๆต้อมว่าจะงดละค่ะสูตร เลขชุดสามตัวนะคะจะทำคลิปแค่สองชุดสองตัวก็พอค่ะเพราะว่า ยากมากเลยนะคะเพื่อนๆมาลองดูวันนี้อีกวันหนึ่งนะคะ มาดูกันเลยนะคะว่ามีเลขอะไรกันบ้างค่ะ มี ศูนย์เก้าสองนะคะ ศูนย์สามสี่ หนึ่งหกแปด หนึ่งห้าเก้านะคะ สี่สามสี่ เจ็ดเก้าเก้า หกเจ็ดศูนย์ แล้วก็หกห้าเก้านะคะเพื่อนๆเลขชอบมาแบบนี้นะคะชุดสามตัวชอบมา เลขหามเลขเบิ้ลไม่เบิ้ลหน้าก็เบิ้ลหลังนะคะเพื่อนๆต้องหวังว่าเพื่อนๆคงชอบนะคะแนวทาง หวยฮานอยชุดสามตัวนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบเลขตรงกันกับต้อมนะคะ ก็แคปหน้าจอไว้ไปหาเลือกซื้อหวยฮานอยได้แต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่ชอบเลขสามตัวนะคะย้อนกลับไปดูคลิปแนวทางหวยฮานอยในตารางสูตรหนึ่งนะคะแล้วก็สูตรวัดดวงได้นะคะ เพื่อนๆคะเลขชุดสามตัวอย่าลืมตัวกลับด้วยนะคะ ต้อมเน้นย้ำทุกๆคลิปเลยนะคะเพื่อนๆ ต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ถูกหวยอย่าลืมแบ่งเงินทำบุญเพื่อเป็นการต่อบุญนะคะ ทำบุญกับพระในบ้านได้บุญที่สุดค่ะวันนี้ต้อมพารวย ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย